แต้วณฐพรปล่อยของ นุ่งชุดตาข่ายเซลฟี่ ท่อนบนท่อนล่างแย่งซีนกันสุดๆ ทำเอาแฟนคลับหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจเต้นไม่เป็นจังหวะกันอีกแล้วสำหรับแต้วณฐพรเตมีรักษ์นางเอกซุปตาร์ชื่อดังที่ลุกขึ้นมาเปิดโหมดแซบครั้งใหม่แถมยังจัดใหญ่จัดเต็มกว่าที่เคย ซึ่งโหมดแซบดังกล่าวเป็นคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุดที่เจ้าตัวนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมแอทแต้วแหวว underscore ณฐพรขณะยืนเซลฟี่หน้ากระจกอวดหุ่น fit and firm ในชุดตาข่ายสีดำดีไซน์เก๋อีกทั้งชุดด้านในก็ยังเผยให้เห็นความเซ็กซี่ของผิวขาวออร่าแบบเต็มสองตา แถมยิ่งพอได้มาเจอกับลีลาการโพสท่าสุดปัง สไตล์สาวขี้เล่นของแต้วณฐพรด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้ลุคนี้ของเจ้าตัวดึงดูดสายตามากขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ภาพถ่ายเซตนี้ถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์กด love กันอย่างล้นหลาม ไม่เว้นแม้กระทั่งกับเพื่อนพ้องซุปตาร์ที่พร้อมใจกันสาดสัญลักษณ์อีโมจิรูปไฟ การันตีความฮอตให้กับลุคนี้ของแต้วณฐพรกันรัวๆขอขอบคุณภาพแต้วณฐพรภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ